น้ำน้ำพี่น้อง อีกกันหนึ่ง อืม งาม เห็นอีกแล้ว การซีเละไอ้น้องอันเนี้ย อืม กำลังเดินทางจ้าพี่น้องยังไม่ได้เปิดคลิปจ้า เดินทางมาหาเบิ่งคาเลาะป่าจ้าเบิ่งอีลอกเบิ่งฮักว่านเนาะจ้า อึบ อึบโอ้ยทางก็ได้ ขณะนี้เวลาประมาณหกโมงจ้า ไปเดี๋ยวหอดป่าแล้วก็ค่อยเปิดคลิปกัน อย่างหนึ่งหน่อยพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าบ้านฉันสวรรค์บนดินพี่น้องปองป่ายสวัสดี เอฟ ซี เด้อจ้ามาจ้าเปิดคลิปเลยจ้าพี่น้องมาไอ้โลกจ้านี่การน้อยๆอยู่นี่แล้วจ้าพี่น้อง โอ้ยเนียนบัง อืม การน้อยๆจ้าพี่น้องจิ้มก่อนจ้าผู้ใดมาคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเกดเด้อจ้ามันโอนให้น้องต้องจิ้มเอา นี่ เห็นบอกให้น้อง หมดแล้วก็ใช้หินหาบอกเอาหัวมันเอาขี้คันเอาเนาะจ้า พี่น้องอีลอกการน้อยๆ อึบ หนึ่งการจ้าไอ้ได้หกเก่งโบมือเนี่ย การที่สอง อืม น้องการที่สาม ส่งกัน พี่น้องเฮงแล้ว การที่สี่ การที่ห้าพี่น้อง น้อยๆอยู่ น้ำน้ำพี่น้อง อีกการหนึ่ง อืม งาม เห็นอีกแล้ว การซีเละไอ้น้องอันเนี้ย อืม เห็นอีกแล้วพี่น้องหนึ่งการ กำลังอ่อนๆ มีสองก้านจ้า อึ๊บ เห็นบ่ การน้อยๆอึ๊บอืม เบิ่ง นี่ นี่ ว้ายมาเร็วมาเร็วเนาะ อีกก้านแล้วพี่น้อง มันก็เริ่มแก่แล้วเนาะ แต่มันก็ยังได้อยู่เนาะ เนี่ย อืม เนาะ อุ๊ยอยู่ในป่าเรา ในป่าเราปลาลอม อึ๊บ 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 นี่จ้าพี่น้องอีหนึ่งก้านกำลังส่งกลิ่นหอมเลย อืม อืม อ่า อึ๊บอืม อืม น้องเบิ่งก้าน กำลังออกน้อยๆ อืม น้องเบิ่ง ก้านน้อยปานยังเหี่ยวเต็มยัง พี่น้อง มีการนึงอยู่เฮง ขึ้นไปเอา อึบ อึบ กลางออก อึบ เนี่ย อืม อืม เบิ่งพี่น้อง แก็บบ่เห็น มันสีแลเนาะ อืม เห็นอีกก้านแล้วพี่น้อง หอม เนาะก้านน้อยๆ ได้เวลากลับบ้านจ้าพี่น้อง เดินลงละจ้าหางลงจ้าแล้วค่อยไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านเอาเนาะ ได้พอแกงบอ มันกำลังออกพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุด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  ไป กลับบ้านน้องผลงานของเราจ้าอีลอกของเฮาจ้า อีลอกได้หกเก่งจ้าพี่น้องเอาแล้วนะจ้าเขาได้มาคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องกิ๊กได้เลยจ้า สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้สำนีจ้าบ๊ายบายสวัสดีเด้อจ้าอุ้ยหอมมากดอกอีลอก หอมหอมหอม